กลางดึก ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ชาวบ้านได้ยินเสียงระฆังโบสถ์ดังขึ้นชัดเจน ทั้งที่ในรัศมีหลายกิโลเมตร ไม่มีโบสถ์และไม่เคยมีมาก่อน เสียงนั้นดังเป็นจังหวะ ช้า หนัก เหมือนระฆังโลหะจริง มันเกิดซ้ำหลายคืน ตรงเวลาเดียวกันทุกครั้ง นักประวัติศาสตร์พบว่า พื้นที่นี้เคยเป็นที่ตั้งของชุมชนศตวรรษที่ 17 ซึ่งโบสถ์ถูกทำลายไปนานแล้ว เหลือเพียงรากฐานใต้ดิน นักธรณีฟิสิกส์เสนอว่า การสั่นสะเทือนของชั้นหิน อาจขยายเสียงโลหะจากแหล่งไกล ให้ดังเหมือนอยู่ใกล้ แต่ปัญหาคือ ไม่มีแหล่งกำเนิดเสียงใดที่ตรงกับเวลานั้นเลย และทุกครั้งที่เสียงระฆังดัง สัตว์ทั้งหมู่บ้านจะหยุดเคลื่อนไหวพร้อมกัน ราวกับมันรู้บางอย่างที่มนุษย์ไม่รู้ อย่าลืมกดติดตามช่อง สะโตรเร๊นธ์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ